เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็สวัสดี FC แล้วก็ ขอบพระคุณ ที่เข้ามาติดตามกันนะครับระยะเวลาประมาณ2ปีกว่าๆที่เข้ามาพูดมาคุยกัน ก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงนะครับ ช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งพูดเสมอนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นช่องที่ เก่งกาจอะไรมากมายไม่ได้เป็นช่องที่ใหญ่โตอะไรมากมายทุกวันนี้ก็ศึกษาหาความรู้ เกี่ยวกับเรื่องเหรียญเรื่องธนบัตรก็มาอยู่โดยตลอดนะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณอย่างสูง คลิปนี้ EP นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยเฉพาะปี 2532 มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเสนอขายเข้ามานะครับเหรียญนี้ 1,500 บาทบ้าง 2,000 บาทบ้าง ครูโด่งบอกได้เลยนะครับปัจจุบันนี้ที่เล่นกันนะครับราคาไม่ถึงสูงสุดเท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับก็อยู่ที่500 บาทเท่านั้นเอง ปัจจุบันนะครับปัจจุบันแต่ว่าถ้าเมื่อปีที่แล้ว ที่เล่นกันนี่800 1,000 1,200 บาทเนี่ยยังพอมีให้เห็นนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เล่นกันอยู่500 บาทนี่ก็สูงสุดแล้วเดี๋ยวลองเข้ามาดู สืบเนื่องมาจากว่ามีเพื่อนๆพี่น้องเสนอขายเหรียญ10 บาทปี 2532 กับครูโด่งเนี่ยหลายเจ้ามากเลย บางเจ้าก็ไปดูช่องนู้นช่องนี้เนาะแล้วก็รับซื้อมาก็กะว่ามาขายต่อครูโด่งเพื่อเก็งกำไรนั่นแหละแต่พอรับทราบข้อมูลจริงเข้าไปนี่ก็น้ำตาร่วงน้ำตาเล็ดกันไป เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงก็คือเหรียญ10 บาทปี 2532 เนี่ยที่เป็นตรงเนี้ยที่เป็นตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้นะครับแล้วด้านหน้าเป็นแบบนี้ นี่คือเหรียญไส้แตก เหรียญไส้แตกนะครับเนี่ยแบบเนี้ย มีเพื่อนๆพี่น้องส่งเหรียญมาขายนะครับ 1,500 บาทก็มี 2,000 บาทก็มี ครูโด่งบอกได้นะครับปัจจุบันเล่นกันไม่ถึงนะ เท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับในกลุ่มนักสะสมเนี่ยเขาก็ซื้อกันอยู่ไม่เกิน500 บาทเฉลี่ยแล้ว500 บาทเท่านั้นนะครับ เนี่ย นำของจริงมาให้ดูนะครับเพื่อนๆพี่น้องที่เสนอขายมา 1,500 2,000 ก็ต้องบอกว่าผมไปซื้อจากร้านนู้นมา ก็เห็นครูโด่งอยากได้ด้วย ก็เลยนำมาขายให้ขอกำไรแค่100-200โอ้โห ต้องบอกจริงนะครับตอนนี้ครูโด่งหาซื้อในกลุ่มนักสะสมเนี่ยถ้าเป็นเหรียญไส้แตกแบบเนี้ย ราคาไม่ถึงนะครับราคาไม่ถึงนะครับ500 บาทในสภาพ ก็ไม่ค่อยสวยแต่ถ้าเกิดครึ่งเหรียญเลยเนี่ยครึ่งเหรียญเนี่ย หลักพันนะถึงอยู่ อยากให้เพื่อนๆพี่น้องนะครับทำความเข้าใจการจะซื้อเหรียญเพื่อมาเก็งกำไรครูโด่งพูดเสมอนะครับการจะซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อมาหวังกำไรเก็งกำไรก็ต้องยอมรับว่ามีโอกาสขาดทุนด้วยครูโด่งจึงพูดเสมอนะครับเก็บเหรียญใกล้ตัวของใกล้ตัวอยู่เท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้นแต่ถ้าต้องการซื้อเพื่อจำหน่ายแล้วขายต่อ ก็ต้องยอมรับอัตราการเสี่ยงจุดนี้ด้วยเพราะว่าปัจจุบันนี้ราคาเล่นกันเนี่ย ไม่เกิน500 บาทของครูโด่งเนี่ยถ้าเกิดจะ ซื้อนะครับ หลักพันบาทเนี่ย ในกลุ่มมาถูกกว่าคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าเป็นประโยชน์เนาะจะซื้อของก็ต้องระวังด้วยสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.